ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับในช่อง Family สีทับไทยนะครับผม น้องฟิล์มเฝ้าดูอาการสุพรรษานะครับไม่ห่างเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้สุพรรษาก็ ถ่ายเป็นน้ำนะครับ ถ่ายเป็นน้ำอย่างเดียวเลยนะครับผม หลังจากเมื่อวาน ก็เป็นก้อนเหลวๆนะครับแต่ว่าวันนี้ถ่ายเป็นน้ำออกน้ำเลยนะครับ น้องฟิล์มก็เป็นห่วง สุพรรษามากเลยนะครับผม เฝ้าดูอาการไม่ห่างเลยนะครับ เป็นไงบ้างหนูสาลูกฮะ หายไว
สามนี่มานี่มานี่มานี่
วันนี้ดูเพลียๆนะครับผม
มานี่กินไม่ได้นะนั่นน่ะมา
เพราะว่าถ่ายออกเยอะนะครับ เป็นไงบ้างครับน้องฟิล์ม
ซึมซึมค่ะ เพลียเพลีย
เพลียๆ น้องฟิล์มพาสุพรรษามาเดินเล่นนะครับ ถูต้นมงต้นไม้นะครับผม โกยดินเล่นเลยลูกเออโกยใส่หลังเลยเออ น่าจะหมดพิษ ข้างในนั่นแหละครับผมถึงจะ ดีขึ้นนะครับ ก็เหมือนคนถ่ายท้องนะครับ เหมือนคนท้องเสียนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับผม ถ้าหมดพิษข้างในนั่นแหละครับถึงจะกินอะไรได้นะครับตอนนี้ก็ยังเพลีย เพลียจากการที่ ถ่ายออกเยอะนะครับผม ทำให้ช้างเพลียนะครับ ขนาดคนก็ถ้า ท้องเสียนะครับถ่ายเป็นน้ำไม่เยอะก็ยัง กินข้าวกินอะไรไม่ได้เลยนะครับ รีบหายสุพรรษา แม่แม่เป็นห่วง ตอนนี้มีความรู้สึกยังไงครับน้องฟิล์ม
ก็เป็นห่วงเขาค่ะ
เป็นห่วงน้องมากเลยเนาะ พรุ่งนี้ก็จะไปโรงเรียนด้วย ช้างก็มาป่วย ดูแลน้องก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ให้น้อง โกยดินเล่นนะครับผม ป่วยพร้อมกันทั้งสองเชือกเลยนะครับเมื่อวาน เมื่อวานไม่ไม่ซึมขนาดนี้นะครับแต่มาวันนี้ รู้สึกว่า จะ ถ่ายออกเยอะนะครับทั้งสองเชือกเลยนะครับสุพรรษาบารมีนะครับผม แล้วก็ทำให้อ่อนเพลียนิดหน่อยนะครับผม ก็เฝ้าตามติดอาการ แบบใกล้ชิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บารมีนะครับคุณตาก็ดูแล ไม่ให้คลาดสายตาเลยนะครับผม น้องปาล์มน้องจินะครับ บารมีนี่จะถ่าย วันนี้ถ่ายแค่รอบเดียวนะครับเมื่อเช้านะครับถ่ายได้ประมาณสามก้อนนะครับ เป็นก้อนเหลวๆนะครับผม เป็นก้อนนะครับแล้วมีแบบมี เหมือนเป็นน้ำมูกนะครับผม
ป่วยหาสว่างยอง โอ้นี่
คุณตาก็ เป่าสมุนไพรนะครับผม ให้บารมีนะครับ
โอ้ย
สมุนไพรตาลวงข้าว
ครับผม ตามศาสตร์โบราณครับ ก็รอบารมีถ่ายอยู่นะครับวันนี้ ถ้าถ่ายออกน่าจะโล่งนะครับผม ถ้าถ่ายออกน่าจะโล่งนะครับ
ไอ้ไปคุ้มไหน
เมื่อก่อนเที่ยงก็ กินหญ้าได้อยู่นะครับ สามสี่คำนะครับผม โอ้โดนสมุนไพรตา ตาเปิดเลยครับผมเหมือน
โน่ อ่ะยายทอง
เหมือนจะสดชื่นขึ้นนะครับ อ่าตอนนี้ เราก็ ทำตามสูตรโบราณครับผม
ไว้อันนี้ ขึ้นไหน
ใบสะเดานะครับใส่ไว้กับ กองไฟนะครับผม ให้ให้ควันออก ใส่ตัวนะครับ ให้มันติดก็ลุก อืม
ก้าวหาของกินแล้วนะ
เออโอ้ดีจริง ยาเขาดีจริงครับ อ่า ถ้าจะเปรียบเหมือนกับ คนก็เหมือนเด็กแหละครับห้าหกปีครับผม เป็นนิดเป็นหน่อยก็จะสำออยเนาะ แบบ ต้องการคนดูแลเอาใจใส่นะครับ
โอ้แม่แม่ดูเธอว่าจอยคน
<laughs>
ตอนเช้าเราก็วิ่งติดกับผ่าน
ก็จะสำออยหน่อย
หวานไพร
ไม่เหมือนคนโตนะครับไม่เหมือนพี่พลายงาม พี่พลายงามก็หายดีแล้วครับ แต่ที่ยังเป็นห่วงอยู่ก็คือ บารมีกับสุพรรษานี่แหละครับ พี่กับน้องนะครับผมตอนนี้อาการ เป็นพร้อมกันเลยครับผมเป็นพร้อมกัน
กินเหล้า
โอ้กินได้ดีนะครับนี่กินเป็น
โอ้ชอบ
เป็นยาเลยนะครับถ้ากินได้นี่
เหรอ
อันนี้ก็
อันนี้นะ
สูตรโบราณนะครับ
เดี๋ยว
บรรพบุรุษคนเลี้ยงช้างเขาพาทำมานะครับผม
ตาตาเปิด ครับ
ก็จะเป็น สูตรโบราณ ศาสตร์โบราณ
หาย กินของดีแล้วเดี๋ยวหาย
ซึ่งก็สืบทอดกันมายาวนานนะครับ
อืม
หายไวลูกหายไวแม่แม่แม่เป็นห่วงครับ อัปเดตอาการนะครับ ให้แม่แม่ได้ รับชมนะครับผมตอนนี้ ไปที่สุพรรษาต่อนะครับ เอ้ยถูได้แล้วยกขาได้แล้วโอ้ เออ ปกติสุพรรษานี่จะวิ่ง รอบเลยนะครับผม อ่ารีบหายรีบหาย รีบหายรีบหาย จุตกูอบตีแซมเนอะ อบตีแซมเนอะ อ่อนกำลังใจ อบตีเลยละอบตีตะกูแซงอบตีเลย เออ ให้พี่ฟิล์มมาให้กำลังใจน้องอ่าน้องจะได้ หายป่วยไวๆฝั่งทางนู้นก็มีฟูจิคุณตาแล้ว ทางนี้ก็มี น้องฟิล์ม อืมสุพรรษาถึงกับ คำรามเลยครับเหมือนดีใจว่าพี่ฟิล์ม มาให้กำลังใจ รีบหายนะ อ่ารีบหายรีบหาย อ่าเราพูดกับน้องสิให้รีบหายไวน้องจะได้ยิน
หายไวเด้อ
เออ หายไวจะได้วิ่งเล่นเนาะ ครับก็มาอัปเดตนะครับ อาการป่วยของสุพรรษากับบารมีนะครับ ตอนนี้ นะครับผม ก็ยังดูแลกันแบบ ไม่ให้คลาดสายตานะครับแบบใกล้ชิดนะครับผม ครับก็อัปเดตวันนี้ก็ ให้ชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม ก็จะให้ชมอาการของอาการป่วยของน้องนะครับ เป็น ระยะระยะนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไม่เพียงแค่นี้นะครับก็ให้สุพรรษากับบารมี หายไวๆนะครับแม่ๆครับพ่อๆครับพี่ๆน้องๆครับผม วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ